วันนี้เรามีเรื่องแนะนำจากคุณสันติเทพศิลปะบรรเลงเรื่องหนึ่งนะครับท่านเขียนมาว่าเด็กชายตั๊ก เป็นผู้มีฝีมือตีกลองเปิงมางได้ยอดเยี่ยมที่ไม่มีใครเทียมสู้ได้เลยอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นสามารถตีกลองเปิงมางได้แคล่วคล่องว่องไวและมีกลเม็ดเด็ดพรายลวดลายแพรวๆเป็นที่เลื่องลือไปใน หมู่นักดนตรีปี่พาทย์แม้ถ้าขนาดนักดนตรีปี่พาทย์เลื่องลือฝีมือต้องไม่ใช่น้อยนะครับ เด็กชายตั๊กจันแก้วเนี่ยนะครับ หรือธวัชชัยเป็นบุตรชายครูสุบินจันแก้วครูปี่พาทย์ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง และบ้านของท่านนะครับอยู่ในซอยของโรงเรียน วัดเทพลีลาถนนรามคำแหงกรุงเทพนะครับอยู่ด้านหลังแล้วในขณะนี้ท่านคงได้ยินเสียงซ้อมกระลงกงเกรงเนี่ยอยู่หน่อยๆแล้วนะฮะ เปิงมางเป็นกลองสองหน้านะครับเปิงมางสองหน้ากลองแขกก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทประโคม แต่สำหรับในกรณีหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเปิงมางก็คือตัวคุมจังหวะในวงปี่พาทย์หรือปี่พาทย์มอญ ปี่พาทย์ก็เป็นหนึ่งในห้าของการผสมวงดนตรีแบบฉบับนะครับซึ่งหมายถึงว่ามีปี่เป็นประธานแล้วก็เล่นลูกกับดนตรีประเภทตีอันได้แก่ระนาดคลองแล้วก็กลองอย่างเช่นฆ้องคุมทำนองนะครับกลองก็จะเป็นตัวที่คุมจังหวะ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ นะฮะ ผมขอเรียนแนะนำนะครับเด็กชายธวัชชัย จันทร์แก้วแล้วก็คุณสุบินจันแก้วผมขอกราบเรียนถามถึงประวัตินะครับว่าเอออย่างคุณสุบินเนี่ยนะฮะวงดนตรีที่เล่นอยู่นี่นะครับคือวงอะไรครับ
วงปี่พาทย์มอญ
ครับมีชื่อ
ครับ
ในทางการแสดงว่าไง
มีชื่อเดี๋ยวชื่อวงใช่ไหมฮะ
ฮะ
ชื่อวงก็ จันนิมิต
จันนิมิตอ๋อตรงกับชื่อ
นะฮะจันนิมิต นะฮะ
บ้านที่เขียนด้านหน้านั่นเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านของ
นะครับครับ จันนิมิต
การเรียนดนตรีมาโดยในอดีตนั่น
อาจารย์นิมิตสิทธิ์สอนทอง
จันทมิตรศิษย์สอนทองนะฮะ
ครับครับ
และซึ่งนั่นหมายความว่าเรียนดนตรีมาจากทางด้านสายของครูท่านใดบ้างครับ
โดยมากสายตรงก็ ครูท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ
ครับ
พวกนั้นจะเรียนตั้งแต่ก่อนบวชจะจบป สี่มาจะมาเรียนเลยมาเรียนจากท่านเลยตอนนี้ก็จะหยุดไปพัก ลาไปบวชลาไปบวชนะฮะแล้วก็จะสึกออกมาแล้วก็กลับมาอยู่กับท่านใหม่
ครับ การเรียนดนตรีนี่ก็ต้องเรียนกันตั้งแต่เด็กทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ฮะตั้งแต่เด็กฮะ
เริ่มเรียนกี่ขวบครับ
หกขวบครับ
หกขวบครับตอนเริ่มเรียนดนตรีไทยนี่เริ่มจากฉิ่งอย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
โดยมากเกิดมาก็จะเห็นแต่เรื่องดนตรีไทยเรียนดนตรีไทยกันอยู่นะช่วงนั้น
แสดงว่าก็คือการเรียนที่แท้จริงก็คือต้องมีผู้ที่สอนให้ต่อให้แล้วก็พอมาถึงตอนนี้ก็สิบขวบเล่นดนตรีอะไรได้บ้างครับ
นะครับอ่า ครับ
เปิงครับ แล้วก็ฆ้องเล็กและระนาดครับ
ดังๆก็ได้
เปิงฆ้องเล็ก
และระนาดครับ
ระนาด นะอธิบายให้ทราบหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างเปิงมางนะฮะที่มา ล้อมอยู่นี้เรียกว่าเปิงมางข้อใช่ไหมฮะจะต้องมีทั้งหมดกี่ลูกครับ
ครับ เจ็ดลูกครับ
เจ็ดลูกโอ้แล้วระดับเสียงมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีเสียงเล็กเสียงสูงเสียงต่ำ
นี่เราแบ่งกันง่ายๆที่ว่าตี รู้ว่าวงนั้นดูแล้วดีไม่ดีหรือตีดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเปิงมาง
ครับครับ
นะฮะอาจารย์จะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับหมายความว่าเพราะตัวลีลามันสำคัญหรือยังไง
มันจะเหมือนนำเพลงเลยอันนี้นะจะเป็นลีลาของเพลงมันจะออกมาในลักษณะนั้นเลยจะตีไปแล้วเพลงมันจะเร้าใจอะไรสนุกสนานก็อยู่ตรงนี้
นี่แหละครับหน้าตาของปี่พาทย์มอญเสียงตีเปิงมางคอกจะตีรัวให้ได้จังหวะเร้าใจนะครับในขณะที่ตีเนี่ยก็จะเล่นคู่ไปกับตะโพนมอญที่มีเสียงลึกต่ำมีกังวานฟังแล้วทำให้สนุกสนานคึกคักดีทีเดียวแหละครับ วงปี่พาทย์มอญนี้เขาจะใช้ปี่เป็นตัวนำเสียงชูโรงนะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องตีคือระนาดฆ้องกลองตะโพนมอญเป็นเครื่องประกอบ ซึ่งเปิงมางคอกนั้นก็จะใช้เป็นหัวใจสำคัญทีเดียวนั่นก็คือให้จังหวะท่วงทำนองเพลงของวงปี่พาทย์มอญทั้งวงนั่นแหละครับ ซึ่งวงปี่วงนี้เขาจะมีเจ้าต้นหนตัวเล็กพ่อหนุ่มน้อยอายุสิบขวบคนนี้เป็นเสนาธิการบัญชาการรบเลยทีเดียวล่ะแม่เก่งจริงนะตัวแค่นี้นะครับดูท่าทางเขาตีสิครับคุณผู้ชมครับแม่มาดเด็ดซะเหลือเกินจริงๆ แล้วนี่คุณผู้ชมแม่ยังมีแถมมาดแรปแบบเปิงมางของหนูน้อยเปิงมางคนนี้ใช้เพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะของหนุ่มเจซะด้วยนะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคงไม่มีแล้วนะ ฮะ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  มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีแล้วนะ ไม่รู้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  อย่ามาล้อเล่นล้อเล่น ฮะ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  มันคงไม่มีมันคงไม่จริงอะนะ
ต้องขออนุญาตตบมือ กับเรียนเชิญอาจารย์สุบินจันทร์แก้วอีกครั้งนะครับนะฮะ แล้วก็ผู้ที่บรรเลงเมื่อกี้นะครับคือนางสาวกัญญพัฒน์จันทร์แก้วศิลปกรรมจุฬาลงกรณ์ปีหนึ่งนะฮะก็เป็นกุลธิดา
ครับ
นะครับ และไม่ทราบว่าใครเป็นคนคิดให้ทำแรป <laughs>
อันนี้เขาคิด
สมหัวกันเองนะฮะ
<laughs> เขารวมกัน
แล้วก็ไม่ทราบผู้ใหญ่ตบอกผังหงายไปเลยป่ะฮะเห็นควักยานัดกันใหญ่เลย ก็แปลว่าดัดแปลงได้
ครับคาดดัดได้
ฮะ
ครับ
มีเพลงประเภทไทยสากลหรือเพลงที่ลูก วัยรุ่นท่านทั้งหลายคึกคักในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับ ครับครับ
ที่เขาชอบชอบกันที่มาเรามาดัดแปลงได้สักกี่เพลงครับ
ก็ได้เลยเขาร้องได้ก็ตีได้เลย
ร้องได้ตีได้เลย
ฮะฮะมัน
อ๋อ
มันเพลงสากลนี่ถ้าไม่เหมือนดนตรีไทยเพลงสากลร้องได้ตีได้สามารถตีได้เลยถ้าเรารุ่นเราเนี่ยตีไม่ได้ <laughs> เพราะไม่ทัน
<laughs> ไม่รู้จะเข้าไปผสมยังไง
ครับครับครับ
นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเลยทำให้กำมันสมวงเนี่ยตอนนี้อาจจะเกิดรูปแบบที่สาม
ครับครับ
นะฮะสามารถแตก พาเราพากรเนี่ยออกมาได้
ครับ
<laughs> อีกหน่อยอีกหน่อยดังและแยกไปทำวงแรปนะฮะ แรปเปิงมางข้อ เอาทั้งไพเราะแล้วก็ทั้งสนุกนะฮะเป็นแต่ว่าผมอาจจะไม่สามารถทำหน้าที่ถ่ายทอดได้ออกมา ทุกทุกๆอย่างนะฮะทำให้นึกถึงวิทยากรกับผู้ดำเนินรายการในอดีตท่านหนึ่งนะครับนะฮะคือดรอุทิศนาคสวัสดิ์อันนั้นเล่าเก่งนะฮะเล่าเรื่องเก่งนะทางโทรทัศน์โอ้เมื่อกี้นะมันอร่อยนะผมดูทีไรผมดูดรอุทิศทำรายการอาหาร
ครับ
<laughs> นะฮะ
ผู้แนะนำรายการจะได้รับสร้อยคอทองคำสองสลึงหนึ่งเส้นจากเตาแก๊สเซกิคู่ครัวคู่คุณมีมากแบบหลายรุ่นให้เลือก พร้อมกันนี้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยูมียูมีทุ่นเวลาทันใจขอมอบสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงให้กับผู้ร่วมรายการหนึ่งเส้น